ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง
ครับก็วันนี้เรามาเจอกัน ในเรื่องของ ไข่ แล้วก็จะบอกว่า แรงบันดาลใจก็มาจากอิกาสยะและเชฟเทเบิลนะครับก็คือเราจะมาทำไข่ดองกัน ประเด็นก็คือว่าเวลาที่ เราไปเห็นน้องมิเนะคุณมิเนะน้องมิเนะทำไข่ดองมิโซะแหละ ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอยากกินไข่ดองที่ แปลกๆแล้วก็อยากรู้รสชาติด้วยทีนี้แต่ว่าเราก็มองว่ามิโซะ อย่างเดียวอ่ะไม่จริงๆก็หายากอยู่นะมิโซะเราก็ยังเลยก็จะมองว่าเราหาอะไรที่ง่ายๆแล้วก็อยากทำเมนูที่หมายความว่าเพื่อนๆหรือน้องๆอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ทำไว้กินรู้ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้จะไม่ได้ไปไหน แล้วก็ขี้เกียจออกไปหากับข้าวก็ ทำไข่ดองมิโซะไว้ตั้งแต่วันจันทร์ก็ได้หรือวันพุธก็ได้ นะครับแล้วก็ จะได้เอาไปทำ ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องไปไหนนั่งดูซีรีส์แล้วก็กินแล้วทีนี้นอกจากไข่ดองแล้วเนี่ยผมก็จะมีซุปไข่ขาวด้วยเพราะว่ามันมีไข่ขาวแยกไง ก็เราจะทำซุปไข่ขาวสำหรับคนที่ป่วยนะครับ รวมทั้งถึง คนที่เห็นว่าไข่ขาวซุปไข่ขาวเนี่ยคนที่เป็น ทำคีโมมาหรือคนที่ควบคุมน้ำหนักหรือควบคุมน้ำตาล ก็ทานได้แล้วผมก็มองว่าซุปไข่ขาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในอีกเทปหนึ่งว่า มีเรื่องอะไรบ้างแล้วทีนี้ไข่เนี่ยนะครับผมไม่ได้ดองแค่อย่างเดียวนะผมจะมีดองเกลือให้ด้วยดองเกลือนะครับแล้วนี่ดองโชยุ ก็ยี่ห้อไหนก็ได้เดี๋ยวเราไม่ได้บอกยี่ห้อเราจะไม่บอกยี่ห้อจนกว่าจะมีสปอนเซอร์เข้าเนาะดองโชยุและนี่ช็อตเด็ดก็คือดองน้ำปลาร้าไม่บอกยี่ห้อน้ำปลาร้านะครับดองซีอิ๊วขาว มาดองซีอิ๊วก็ไม่บอกยี่ห้ออีกดองน้ำปลา แล้วก็ดองเกลือดองเกลือนี่ภูมิใจนำเสนอ เราจะทดลองทั้งหมดเลยแล้วดูว่าอะไรอร่อยที่สุด แล้วก็กินกับอะไร นะครับ โอเค ก็ เบามือหน่อยนะ ใช้มือก็จะไปเร็วหน่อย เห็นไหมมันบังไม่ได้เลยผมบังเหลี่ยมผมว่าหนึ่ง ใบละ ก็เอาอีกนะ ไม่ถนัดกับไอ้นี่เลยนะไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้โยกไปโยกมาผมว่ามันจะผ่านจะแตกเอาอะ 2โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้จะมาทำ ไข่ดองนะครับแล้วก็เป็นดองน้ำปลาร้า ซึ่งก็ น่าจะอร่อย นะครับก็ใช้น้ำร้อน เศษ1/2ครับหรือชมพูก็คือถ้วยหนึ่งเนี่ยก็คือถ้วยหนึ่งน้ำร้อนนะ1ถ้วยเรียบร้อย แล้วก็ น้ำตาล มันจะออก3รสนะครับน้ำตาล2ช้อนโต๊ะ เฮ้ยนี่มันใส่แดงเนาะไม่ต้องขนาดนี้ไหม ไม่ต้องไว้เอาไว้ว่าหลังก็ทดลองใส่แดงอันนี้ยังไม่ต้อง เดี๋ยวหยิบมาเดี๋ยวหยิบมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาได้หาได้ โอเคเจอละ ก็ อันนี้น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ ไม่ได้ น่าจะต้องเทใส่อันนี้แล้วแหละเราจะได้ตักง่ายๆ2ช้อนโต๊ะ เย็นหมดแล้วมั้งเนี่ย1 2มันอันนี้ไหมอ่ะ โอ้ยยังร้อนอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ คำว่าถ้วยหนึ่งของผมก็คือเศษ1/2ครับนะน้ำร้อนครึ่งถ้วยอะไร ชมพูนี่คือครึ่งถ้วยนะครับสีฟ้านี่คือ ถ้วยหนึ่งเลยเดี๋ยวให้ดูนะไอ้ชมพูเนี่ยคือครึ่งถ้วยนะมันคือเศษ1/2ครับครึ่งถ้วยนะ เฮ้ยมันจะเปื้อนฝาเดี๋ยวเวลาผ้าเช็ดอันนี้มันคือถ้วยหนึ่งนะ ทีนี้ผมใช้คำว่าถ้วยถ้วยเนี่ยก็คือแยกไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องงงเดี๋ยวมาบอก1/2ครับ1ครับอะไรโอ้งงก็เอาเป็นอันหนึ่งเลยตวงครั้งหนึ่ง อ่ะ แล้วทีนี้ก็ อันนี้ดองปลาร้านะ ก็เป็นน้ำปลาร้า อันเนี้ยถ้วยหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวมันเปื้อน เอาลองไว้ก่อน น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า แซ่บอีหลี อ๋อเขย่าก่อนเขย่า บอกไง เสียบรายเสียบราย เสียบรายเอาใส่ไว้ในนี้นะการมันหกกลัว มันเปื้อนเห็น ไม่เหม็นหรอกหอม นะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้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 ทำไมงออย่างเงี้ย <laughs> เอออาเท ไม่อยากให้เปื้อนก็เปื้อนเด้อค่ะเด้อ อ่ะแล้วก็เสียดาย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  แล้วก็ผสมให้ดีนะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวไปพักไว้ให้มันเย็น มันดูไม่ค่อยแซ่บเลย เอาปลาร้าเพิ่มอีกหน่อยไหม เนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวก็พักไว้ให้เย็นแล้วก็เอามาเท โอเค ครับต่อไปก็ผมดองไข่ดองปลาร้า ก็จะเขียนไว้ก่อนนะว่า26กันยา64ไข่แล้วก็ปลาร้า ปลาลอลิงนะ ปลาร้าโอเค นะครับพอเขียนไปแล้วก็ ไม่อยากวางพื้นอ่ะ อันนี้ดู น่าจะถูกใจใครหลายคนไข่ดองปลาร้าจ้า เสียบรายเสียบราย ตึงตึงตึง โอเคแล้วก็ปิดฝาครับ เก็บวันที่ไปแล้วบอกไปแล้ว ปึ้งอุ้ยแม่ กดแรงหกขึ้นมาแล้วนะ เรียบร้อยครับ
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง